สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้อยู่ในช่อง Mammoth DIY นะครับวันนี้มียางมาแนะนำนะครับเพื่อนๆที่กำลังหารีวิวยางก็ เป็นยางสำหรับรถเก๋งรถกระบะนะครับสามารถเปลี่ยนได้รุ่นนี้นะครับผมซื้อมาในราคาสี่เส้นอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทแล้วมีบริการจัดส่งให้ฟรีสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทราบว่ายาง Blackhawk นะครับเป็นยางสัญชาติไหนเป็นยางสัญชาติจีนนะครับเป็น Made in China สำหรับในส่วนของคุณภาพนะครับผ่านมาตรฐานมอกของไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นยางที่คุ้มค่าคุ้มราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทได้สี่เส้นแล้วก็มีบริการจัดส่งให้ฟรีถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังมองหายางรุ่นนี้อยู่สามารถนำรีวิวนี้ไปพิจารณาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับมาดูตัวหน้ายางกันก่อนว่าหน้ายางเขาได้อะไรบ้างนะครับสำหรับราคานี้สำหรับด้านแก้มยางนะครับก็จะมีโลโก้ของทาง Blackhawk นะครับ Blackhawk ฮอตกนะครับรุ่นนี้ขนาดที่ผมซื้อมาอยู่ที่สองหนึ่งห้านะครับทับเจ็ดสิบแล้วก็ อาร์ สิบหก ซี นะครับเป็นยางสำหรับรถกระบะนะครับเดี๋ยวไปดูตัวโค้ดหน้ายางกันก่อนนะครับว่าเขาใส่อะไรกันมาให้บ้างนะครับ สำหรับตัวหน้ายางนะครับก็จะระบุขนาดไซส์แล้วก็ระบุนะครับปริมาณน้ำหนักที่สามารถบรรทุกได้นะครับ หนึ่งพัน กิโลกรัม เก้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัมโหลดสำหรับในส่วนของปียางนะครับจะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็สัปดาห์ที่ผลิตนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับก็คูณหารกันไปนะครับหนึ่งเดือนมีสี่สัปดาห์ก็ลองเอาสี่ไปหารนะครับว่าผลิตเดือนไหนนะเป็นยางปีใหม่มากเลยนะครับตัวหน้ายางเป็นผ้าใบแบบหกชั้นนะครับเป็น หก อาร์ พี สำหรับในส่วนของตัวหน้ายางนะครับขนาด สองหนึ่งห้า มิลลิเมตรลายยางจะประมาณนี้นะครับเป็นยางแบบ เอช ที รุ่นนี้เสียงจะเงียบกว่ายางแบบ เอ ที ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวแก้มยางนะครับก็จะระบุตัวยี่ห้อนะครับเป็น Blackhawk นะครับรุ่น Hiscend นะครับเป็น Made in China นะครับของแท้ผ่านพวกค่ามาตรฐานผ่านมอกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะครับระบุการประหยัดน้ำมันนะครับอยู่ที่ระดับ C ก็คือ แปดจุดศูนย์ ระดับการรีดน้ำนะครับอยู่ที่ระดับ B นะครับ หนึ่งจุดสองห้า ความดังนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง เดซิเบล สำหรับในส่วนของตัวยางนะครับก็จะมีขนาดบอกไว้ให้แล้วนะครับหน้ายางนะครับอยู่ที่ สองหนึ่งห้า มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ทับด้วย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ คือค่าเปอร์เซ็นต์ของแก้มยางนะครับก็คือใช้ตัวของหน้ายางนะครับคูณกับตัวเปอร์เซ็นต์ของยางครับแล้วก็หารด้วยร้อยนะครับก็จะได้ขนาดความสูงที่เป็นมิลลิเมตรเข้ามานะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะทราบเนาะแล้วก็ขนาดตัว สิบหก ก็คือขนาดตัวล้อกระทะนะครับ สิบหก ซี สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหายางราคาถูกนะครับที่เป็นยางนำเข้าแล้วก็ได้รับมาตรฐานตัวมอกนะครับผมก็แนะนำเป็นตัว Blackhawk นะครับเพราะว่าที่มาทำรีวิวในครั้งนี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับมีใครนำยางตัวนี้มารีวิวเลยส่วนใหญ่จะเป็นยางในสัญชาติไทยผลิตในไทยจะเป็นพวกแบบ Goodride นะครับเป็นพวกดีสโตนเป็นหลักวันนี้ผมก็ได้นำยางนะครับรุ่นนี้มารีวิวให้ละเดี๋ยวไปลองเปลี่ยนกับตัวรถที่ผมใช้งานอยู่นะครับจะเป็นตัวนิสสันนาวาร่าดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับขับขี่ดีขึ้นไหมยางเดิมของผมอะตอนนี้จะใช้เป็นของบิสโตนอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นยางเดิมที่ผมใช้งานอยู่ปัจจุบันนี้นะครับจะเป็นขนาด สองศูนย์ห้า อาร์ สิบหก เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นตัว Blackhawk นะครับที่มีขนาดใกล้เคียงกันแต่ราคาที่เช็คนะครับถูกกว่าครึ่งเลยนะครับแล้วประสิทธิภาพการใช้งานจะใกล้เคียงกันมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับ
ตอนนี้ผมก็ได้เอารถเข้าอู่นะครับมาเพื่อให้เขาใส่ยางให้รวมถึงการตั้งศูนย์แล้วก็การถ่วงล้อด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูตอนท้ายนะครับว่าเปลี่ยนเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
สำหรับตัวยางที่ผมเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับจะเป็นยาง Blackhawk นะครับรุ่นนี้ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบนะครับสิบหกนิ้วนะครับรุ่นนี้ที่เปลี่ยนเข้าไปก็ความรู้สึกในการขับเอาไปลอง test ขับมาแล้วนะครับก็ นุ่มนะครับนุ่มแล้วก็เสียงเบามากนะครับเหมือนได้รถใหม่ สำหรับของขนาดยางที่ใส่ก็จะใกล้เคียงกับยางเดิมนะครับที่ติดมาจากโรงงานของเดิมผมใช้เป็นของตัว Bridgestone นะครับสองศูนย์ห้า อาร์ สิบหก ซี นะครับส่วนรุ่นใหม่ที่ใส่จะเป็นของ Blackhawk hiscend นะครับ เอช แอล ศูนย์สาม ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับต้องการยางที่มีราคาถูกแล้วต้องการประหยัดงบนะครับในการเปลี่ยนยางผมแนะนำเป็นตัวนี้เลย ราคาเปลี่ยนไปนะครับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทสำหรับราคายางมีบริการชำระเงินปลายทางให้ สำหรับในส่วนของค่าเปลี่ยนนะครับเมื่อผมเอาไปเปลี่ยนกับพวกอู่นะครับหรือว่าตามร้านยางที่เปลี่ยนค่าเปลี่ยนของผมอะจ่ายไปอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับรวมถึงพวกตั้งศูนย์นะครับถ่วงล้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ็ดร้อยกว่าบาทแต่ผมเอาบิลให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับในการเปลี่ยนยางนะครับแล้วก็ในการถ่วงล้อรวมถึงการตั้งศูนย์ด้วยนะครับรวมไปเสร็จค่าใช้จ่ายนะครับก็ยังไม่เกิน เก้าพัน นะครับเมื่อเราซื้อยางใหม่มาสี่เส้นมาเปลี่ยนแล้วก็ให้พวกอู่นะครับเปลี่ยนให้ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเจ็ดร้อยกว่าบาทประมาณแปดร้อยนะครับส่วนยางเก่านะครับยางเก่าที่ผมเปลี่ยนมาแล้วเดี๋ยวผมเอาไปทำอะไรต่อเดี๋ยวติดตามได้เลยนะครับเดี๋ยวว่าจะเอาไปทำอะไรที่ต่างจังหวัดนะครับก็เป็นยางที่ยังสามารถใช้งานได้ปีของยางอ่ะมันค่อนข้างนานแล้วนะเป็นปี สองพันสิบหกก็อาจจะไปใส่รถไถรถเกษตรที่บ้านนะครับมันก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับตัวยางที่ผมเปลี่ยนไปนะครับเป็นยาง Blackhawk จากที่ได้ลองขับขี่นะครับในระยะไม่ไกลมากนะครับเสียงครับยางค่อนข้างเงียบเลยครับเงียบแบบเหมือนได้รถใหม่ครับ แล้วก็ความนุ่มนุ่มมากเทียบกับยางที่ผมใช้งานอยู่เป็นตัว Bridgestone นะครับ ก็โอ้โหผมว่าต่างกันเยอะมากเลยเหมือนได้รถใหม่เลยนะเสียงเงียบนะครับแล้วก็นุ่มมากสำหรับในส่วนของยางนะครับ คือวิ่งกับทางที่เป็นทางคอนกรีตครับปกติมันจะมี เสียงดังกึกกักกึกกักนะครับอันนี้คือแบบมันหายไปเหมือนนั่งรถเก๋งเลยนะครับ โอ้ยางนี้ผมว่าโอ้โดยรวมโอเคเลยครับดีมากชอบมากนะครับในราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทรวมตั้งศูนย์รวมถ่วงล้อก็อยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจยางก็สามารถกดสั่งซื้อนะครับได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าถ้าสั่งยังไงไม่เป็นก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับในตัวของ Facebook Page หรือว่าเป็นตัว Line แอดนะครับมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับรวมถึงเป็นพวกดันลอปนะครับเป็นพวกอ่ามิชลินนะครับ Bridgestone Goodyear นะครับมีทั้งหลายยี่ห้อรวมถึงจะเป็นยางไทยด้วยนะครับเป็นพวก Goodride ดีสโตนนะครับก็มีจำหน่ายในราคาที่ถูกมากผมขอลองเป็นตัว ของ Blackhawk ก่อนนะครับอันนี้ผมซื้อมาใช้งานเองครับส่วนในเรื่องของอายุการใช้งานยังไงผมขออนุญาตมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อใช้งานไปสักหนึ่งปีถึงสองปีนะครับว่ามันยังดีอยู่ไหมมันโดยรวมมันโอเคไหมสำหรับในส่วนของการรับประกันนะครับร้านที่ผมซื้อมาจะมีการรับประกันแบบแตกนะครับเบียดบวมนะครับตอนนี้เขาจะมีการเคลมให้เป็นเส้นใหม่นะครับภายในระยะเวลาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับนับตั้งแต่วันที่เราซื้อยางที่ผมซื้อมาจะเป็นปีสองพันยี่สิบสามนะครับ ก็เป็นยางใหม่นะครับปีล่าสุดเลยถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถ กดสั่งซื้อได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือจะเป็นตัวคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้ให้ก็โดยรวมคุ้มค่านะครับส่วนยางเดิมเราก็ได้คืนมาด้วยถูกกว่าไปเปลี่ยนหน้าร้านแน่นอนครับการันตีได้ครึ่งต่อครึ่งเลยอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนยางสำหรับผมนะครับในราคาที่ย่อมเยาเพราะว่าเราเปลี่ยนเองนะครับซื้อมาเองนักเลงพอนะครับส่วนในเรื่องของมาตรฐานนะครับตัวนี้ผ่านมอกให้อยู่แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆกำลังกังวลนะครับว่าเอ้ยเราซื้อยางมานะครับไม่ว่าจะเป็นยางไทยยางจีนนะครับรวมถึงยางแบรนด์เนมเราสามารถซื้อแบบออนไลน์ได้นะครับมีบริการชำระเงินปลายทางให้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจสั่งซื้อยางนะครับมีหลายยี่ห้อ Goodride นะครับบีสโตนพวก มิชลินนะครับมีขายอยู่แล้วในราคาที่ถูกกว่าไม่จำเป็นต้องไปซื้อหน้าร้านผมแนะนำนะครับซื้อผ่านคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหากเพื่อนๆพี่ๆมีคำถามนะครับในการเปลี่ยนยางยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ